ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่นึกถึงบ้านคุณครูดาวเป็นที่แรก ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เชื่อมั่นในบ้านคุณครูดาวที่เลือกบ้านคุณครูดาวเป็นสถานที่ในการให้การศึกษาสำหรับลูกๆของท่านขอบพระคุณมากค่ะ
อาตา
ตออาตา
ปออาปา
ปออาปา
ออูอู
ออูอู
บออาบา
บอาบา
นี่อ่านไปเลยนะคะ ดีดี
ดีดี
ดีกา
ดีกา
ว้ายทิชดาวแพ้หนูแล้ว ตีปู
ตีปู
เก่งมากค่ะ ตีกา
ดีกา
ตีกา
ตีกา
ตาปี
ตาปี
ตาดี
ดาตาดี
ตา
ตา
ดู
ดู
กา
กา
ดูดีดี
ดูดีดี
เก่งค่ะ กาตีปู
กาตีปู
เก่งค่ะ อาดูกา
อาดูกา
สุดยอดค่ะ ดีกา
ดีกา
ชี้ให้ถูกนะคะ คนดี ตา
ปา
ตา
ตา
ดู
ดู
ปู
ปู
ดู
ดู
ดี
ดี
กา
กา
อีกา
อีกา
ตาดี
ตาดี
อา
อา
ดู
ดู
ปู
ปู
บาท
กากบาท
พอ
พอ
อา
อา
พอภาพ
พอพ่อ
พออีพีไม่เอกที่
พอไอพีไม่เอกพี่
ลอเอกกอเล็ก
รอเก็บ
ลอ
รอ
เอก
เอะ
กอเล็ก
อเกกอเล็ก
กากบาท
กากบาท
ภาพที่เล็ก อ่ะดู
บาพี่เล็ก
คืนนี้ภาพอะไรกากบาทอย่างนี้ลงไป ขีดกากบาทปื้ดเลยค่ะ เก่งค่ะอาตมารูปอะไรคะคนดีรูปอะไรคะ
ลูกดอกไม้
ดอกไม้ดู มีดอกไม้สองดอก เราต้องเปรียบเทียบ ดอกไม้ดอกนี้เขาเป็นอย่างไรคะ เล็กหรือใหญ่คะ
เล็ก
เล็กหนูก็ต้องกากบาทลงไปคนดี หนูเก่งมากเลยหนูเรียนไม่กี่วันเองอะอะต่อมา อันนี้ดอกนี้มันใหญ่หรือมันเล็กคะ
มันใหญ่
ก็ทำอะไรคะ วงอะไรคะ วงกลมล้อมรอบ
วงกลม
มิดชิด นี่แหละเก่งค่ะมันเขาเรียกว่าปิดนะคะ รูปปิดนะคะ ต่อมาอันนี้รูปอะไรคะ
ลูกปลา
รูปปลา บอกทิชดาสิว่า ปลาหายใจทางไหน เหงือก และปลาต้องอยู่ที่ไหนคะ บนบกหรือในน้ำคะ
อยู่ในน้ำ
ในน้ำดูสิคะ ปลาสองตัวนี้ ปลาเรามาเปรียบเทียบว่าระหว่างปลาตัวนี้กับปลาตัวนี้ ลักษณะเป็นอย่างไร ปลาตัวนี้เป็นอย่างไรคะ เล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่
ใหญ่ต้องอะไรคะ วงอะไรคะวงกลม
วงกลม
เก่งค่ะหนูเก่งมากเลยลูก คนดีของแม่ ต่อมา อันนี้ภาพเป็นอย่างไรคะ เล็กหรือใหญ่คะคนดี
เล็ก
อ้าวกากบาทเดี๋ยวก่อนนะคะคนคะของตากาอย่างนี้นะคะ กากบาทไปเลย กาทับไปเลย เก่งค่ะ นี่ภาพอะไรคะ ถ้วย
ถ้วย
มีถ้วยอยู่กี่ใบคะหนึ่งสอง ภาพสองภาพนี้
หนึ่ง
ถ้วยใบนี้เป็นอย่างไรคะ เล็กหรือใหญ่คะ
เล็ก
เล็กต้องทำอะไรคะ กากบาท
ตักกระบะ
ขีดปื้ดเลย ขีดปื้ดเลยขีดตัดใหญ่ๆเลย และภาพนี้เป็นอย่างไรคะ
อืม
เล็กหรือใหญ่คะ
ใหญ่
เก่งค่ะ วงกลมค่ะผ่านนะคะ สุดยอด คุณน้องแพรวาคนสวยสมองดีมากนะคะมา
One
O
O
N
N
E
E
one
one.
หนึ่งอ๋อ
เออ อืม สวยเหมือนคุณแม่ใช่ไหมเนี่ย?